โย่สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ ผมจะมาเล่นแมปเบเบดกันนะครับ ขอไลค์หน่อยนะครับ คลิปยาวอยู่นะครับ แข่งกับบอทก่อน อันนี้ก็จะเป็นสายโจมตีนะครับ อ่ะผมชนะ นี่คืออะไร แข่งไป ไอ้นี่จะแข่งด้วย อ่ะเรามาแข่งกันเลย ใครจะชนะ ฝากเป็นกำลังใจ คนละไลค์หน่อยนะครับ ผมได้ โอ้ ผมแพ้แน่นอน อ่ะ เรียบร้อย โอ้ย ผมแพ้นะครับทุกคน เดี๋ยว ต้องไปเปลี่ยนเบเบดละ อืม เอาตัวนี้ดีกว่า โอ้โหแรงมาก อ่ะ แต่พังไปละ ต้องส่งด้วยเบสนะ คลิปหน้า เดี๋ยว เอาแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าอยากให้เล่นอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับ บ๊ายบาย